ว้าว เหลืองอลามงามตาทุกคน สุดลูกหูลูกตาหอมมากเลยนะ หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆกัน นี่ หอมมากๆเลย สวยมาก นี่ต้นคาโนล่าเนาะ ดอกคาโนล่าหรือว่า raps นะ ที่เขาเอาไปทำน้ำมันนะทุกคน เดี๋ยวพอเขาพอดอกเขานั่นเขาก็จะเป็นฝักนี่ทุกคนฝักเริ่มมาแล้ว เนี่ย เป็นฝักเป็นเมล็ดเมล็ดเขาจะไปผลิตสกัดเป็นน้ำมันเนาะ น้ำมันทำกับข้าวเรานี่แหละ โหสวยมากเลยค่ะ ทุกคนดูดูดู ว้าวว้าวมาก สุดลูกหูลูกตาเลยนะ นี่ วันนี้พาจอดชมเลยค่ะ สองฝั่งเลยนะ วันนี้พาจอดชมทุกทีก็จะขี่รถผ่าน ไม่ได้จอด สวยมากๆเลย หอมมากทุกคนแบบว่าอยากจะบอกว่ากลิ่นเขานี่หอมมาก หอมเหมือนน้ำผึ้งเลย หอมมากๆเลยนะ ดูทุกคนมันสวยแค่ไหน เบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่ สวยมากเลยเนี่ย จอดอยู่ข้างถนน หอมจริงๆ นี่นะ ใบเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคน ตอนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น เอ่อ เหมือนคล้ายๆ รสชาติเขาจะคล้ายๆผักกวางตุ้งหรือผัดคะน้าเนาะ คล้ายๆกินได้นะทุกคนเนาะ เหมือนผักกวางตุ้งหรือผักคะน้าประมาณนี้แหละ รสชาติของเขาอะนะ ตอนที่ต้นอ่อนๆก็เอาไปกิน ก็กินได้นะทุกคนเนาะเนี่ย พอโตแล้วเขาก็จะเหลืองแบบนี้แหละ แล้วพอนั่นเขาก็จะเป็นฝักนะ อย่างที่แม่จ๋าบอกเดี๋ยวฝักเขาก็พอโตเขาก็จะแบบแก่เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ทุ่งเหลืองๆนี่ก็จะกลายเป็นทุ่งสีน้ำตาล พอแก่เป็นสีน้ำตาลทีนี้เขาก็จะเก็บเกี่ยวละทีนี้ ตอนนี้ก็เชยชมความสวยความเหลืองกันไปก่อน ตอนนี้ทั่วเดนมาร์กตอนนี้นะ ไปทางไหนก็จะเหลืองๆประมาณนี้เลยนะ ไปทางไหนก็จะเหลืองสะพรั่งสะพรึงแบบนี้เลยค่ะ สองฝั่งเลยนะ อยากจะ อยากจะบอก นี่ สองฝั่งเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตามาก ชอบกลิ่นเขาหอม ชอบที่กลิ่นของเขากลิ่นเขาหอมมากๆเลย อืม เรามาจอดกันอยู่ใต้ ข้างถนนเนาะก็จะเสียงดังนิดนึง มันจะสองฝั่ง นี่ เดี๋ยวข้ามถนนไปให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เหลืองไปทั้งสองฝั่งเลยดูสิทุกคน ดูดู มันเหลืองทั้งหมดเลยเนี่ย อืม อืม สวยมากๆค่ะดูทุกคน เอามาฝากให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันนะสำหรับดอกคาโนล่าหรือว่า raps นะคะหรือเอ่อดอกน้ำมันเนาะดอกเขาเรียกดอกน้ำมันเพราะว่าเขาเอาไปสกัดเป็นน้ำมันเนาะเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนได้ดูด้วยกันจ้าหอมๆเลย หอมมากอืมไปหอมเอาผึ้งซะละ <laughs> หอมเหมือนกินน้ำผึ้งเลย โอเคนะคะก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะก็แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่ ตอนนี้นะคะดูความเหลืองๆไปเดี๋ยวอีกสักพักเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลแก่แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะตอนนี้ดูความเหลืองความสวยกันไปก่อนนะก็ขอบคุณทุกการรับชมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า โอเคทีนี้ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะไปแล้วขอบคุณมากๆมีความสุขทุกท่านทุกคนนะคะ